ไอ้คนร้ายที่เธอกำลังตามหาน่ะมันไม่ใช่ใครหรอกนอกจากไอ้พริตวีที่รักของเธอ
ฉันคิดอะไรอยู่นะ ฉันคิดเรื่องนี้แบบนั้นได้ยังไงกันเนี่ย โมนิชาโกหกไปเรื่อย เราจะไปใส่ใจไม่ได้เด็ดขาดเลย
โมนิชาฆ่าลูกสาวป้าแต่เธอช่วยปีตาเอาไว้ขอบคุณจริงๆเลยนะ
เป็นไปได้ที่โมนิชาอยากจะฆ่าเราจริงๆ แต่ว่าพริตวีช่วยเราเอาไว้ และเป็นไปได้ที่โมนิชามาเพื่อฆ่าพริตวี ฆ่าพริตวีเพราะว่าฉัน แต่ว่าช่างมันเถอะนะ ตอนนี้เนี่ยพริตวีได้รับบาดเจ็บ และฉันเองก็เป็นสาเหตุของเรื่องนี้ ฉันจะไปคิดร้ายกับเขาแบบนั้นทำไมกันนะ แบบนี้เนี่ยมันไม่ดีเลย ฉันไม่ควรที่จะคิดอะไรแบบนั้น
มีอะไรครับปีตา คุณคิดมากในเรื่องที่โมนิชาพูดเหรอ ปีตาอย่าคิดมากเลย โมนิชาก็ขู่คุณไปอย่างนั้นน่ะเธออยากจะกวนประสาทคุณมากกว่า ถ้าคุณคิดถึงแต่โมนิชาก็แปลว่าคุณจะแพ้นะปีตาไปใส่ใจกับคนแบบนั้นไม่ได้หรอกจริงไหมล่ะครับ สัญญากับผมนะคุณจะไม่คิดมากเรื่องโมนิชา ปีตาไม่ต้องห่วงนะครับโมนิชาทำอะไรเราไม่ได้หรอกผมจะจัดการเองโมนิชา จะต้องติดคุกนานที่สุดเธอจะต้องชดใช้กรรม เธอต้องอยู่ในคุก เธอต้องใช้กรรมที่ทำ
ฉันเห็นด้วยเลยนะคะ
อย่าคิดมากสิครับปีตายิ้มได้แล้วนะ ดีครับ
เชอรีนคนนั้นไปฉลองหัวลีกับพริตวีแค่สองคน อืม สองคนนั้นมีอะไรกันแน่ๆเลยล่ะ เชื่อย่าสิ
ทำไมล่ะ ทำไมหน้าถอดสีแบบนั้นล่ะ บอกมาสิ ว่าแกกับเชอรีนเป็นอะไรกัน บอกมาพริบรีเป็นอะไรกัน
ใช่
ก่อนอื่นเราต้องพิสูจน์ก่อนว่าสองคนนั้นคบชู้กันอยู่จริงๆ เราต้องทำแบบนั้น เราต้องทำให้ได้ และถ้าทำได้แล้วก็เชอรีนกับพริตวี เราจะชนะสองต่อเลย แบบนี้ถือว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ใช่แล้ว การแต่งงานของริชับจะโดนยกเลิก และปีตาก็ไม่ต้องแต่งงานกับไอ้เลวนั่น เราต้องจับตาดูพวกมันเอาไว้
ลิขิตรักสายสัมพันธ์สอง จันทร์ถึงศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่ง